สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ผมไปนั่งอ่านบทความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมาหลังจากที่ออกมาเปิดใจครั้งแรกกับ พี พี ที วี นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเจอกับมรสุมหลากหลายเลยคุณผู้ชมแล้วก็ช่วงหลังมานี้ก็ได้มีการหายเงียบไปนะครับแล้วก็เพิ่งออกมาเปิดใจกับทาง พี พี ที วี วันนี้วันแรกนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีการเปิดใจเรื่องอะไรบ้างคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเปิดใจครั้งแรกก็เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะเปิดใจให้สัมภาษณ์กับทาง พี พี ที วี หลังจากหายจากสื่อมวลชนแล้วก็สังคมไปสักระยะหนึ่งนะครับซึ่งได้มีการเปิดเผยถึงการใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่เงียบหายไปในเรื่องของปัญหาการเมืองที่รุมเร้าการต่อสู้คดีความรวมถึงความมุ่งมั่นในเส้นทางอนาคตที่วางเอาไว้นะครับโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยอมรับว่าที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีสื่อหลายสำนักนะครับได้พยายามติดต่อไปเพื่อขอสัมภาษณ์แต่ว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็มีการปฏิเสธเพราะอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีการอาศัยอยู่ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มีการสลับกลับมาอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับส่วนตัวบิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นคนไม่ชอบเที่ยวแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานแต่เมื่อปัจจุบันนี้ไม่ได้มีในเรื่องของงานในหน้าที่ทำนะครับจึงหันไป ทั้งการเรียนต่อทั้งการศึกษาด้านปัญญาประดิษฐ์หรือการเรียน เอ ไอ นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตแล้วก็มีการไปตระเวนทำบุญปฏิบัติธรรมตามสถานปฏิบัติธรรมหรือวัดต่างๆด้วยนะครับนอกจากนี้บิ๊กโจ๊กยังเปิดเผยด้วยว่าครั้งหนึ่งในสมัยยังเป็นรองผบตรนะฮะ เคยถูก พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะนั้นเนี่ย พักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นสิบสี่ก็ได้มีการเรียกบิ๊กโจ๊กเนี่ยเข้าไปที่ชั้นสิบสี่ด้วยโดยคุณทักษิณเนี่ยได้บอกตรงๆว่าโจ๊ก เดี๋ยวผมจะให้คุณเป็นผบตรแต่มีเงื่อนไขให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลขึ้นก่อนหนึ่งปี ซึ่งอย่าไปฟ้องอะไรเพราะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์อาวุโสต่ำกว่า และก็เหลืออายุราชการเพียงปีเดียวเท่านั้นก่อนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะบอกกับนายทักษิณไปว่าตนเองเนี่ยก็ไม่ฟ้องหรอกเพราะว่าเหลืออายุราชการอีกหลายปี หลังจากนั้นนายทักษิณก็บอกว่าหลังจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ขึ้นเป็นผบตรแล้วก็จะให้ตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้ขึ้นเป็นผบตรแน่นอนว่าเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นผบตรอาวุโสลำดับที่หนึ่งณตอนนั้นนะครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้มีการบอกกับนายทักษิณด้วยว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็บอกว่าอายุราชการเนี่ยของเขาเนี่ยยังเหลืออีกหลายปีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเอาแบบนี้ได้ไหมครับนายก็บอกนายทักษิณนะฮะโดยเรียกนายทักษิณว่านายเอาแบบนี้ได้ไหมครับนายผม เป็นแค่สองปีก็พอละเป็นผบตรแค่สองปีก็พอแล้วเขาบอกแบบนี้เพราะผมเบื่อก่อนที่นายทักษิณจะตอบว่าไม่ได้ถ้าจะลาออกเดี๋ยวให้มาเป็นรัฐมนตรีอยู่กับเราทักษิณบอกแบบนี้นะฮะขณะที่มีการไปพูดคุยกันที่ชั้นสิบสี่ก่อนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยจะมาบอกกับนายทักษิณว่า ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ไม่อยากได้ไม่อยากเอาครับนายเอาแบบนี้แล้วกันความมุ่งหวังของผมคือผมอยากจะเป็นนายกอบจจังหวัดสงขลาเพราะเป็นพื้นที่บ้านเกิดแล้วก็บอกว่าอยากจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตนเองที่จังหวัดสงขลาให้เป็นเมืองมรดกโลกนะฮะเขาบอกแบบนี้อย่างไรก็ตามนะครับตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็มีการบอกว่าตัวของทักษิณได้มีการกล่าวสั้นๆว่าถ้าทำดี ฟังเราเราจะให้อยู่จนเกษียณนี่ทักษิณบอกแบบนี้แต่ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็มีการยื่นข้อเสนอสุดท้ายว่าถ้ามีการแต่งตั้งให้ตัวของบิ๊กโจ๊กเป็นผบตรจะมีการเขียนใบลาออกไว้เลยโดยจะมีการเป็นผบตรแค่สองปีเท่านั้นสุดท้ายตัวของบิ๊กโจ๊กนะครับก็ถูกสั่งให้ออกจากราชการเสียก่อนนะครับแม้ว่าเส้นทางราชการจะเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคแต่ว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ยืนยันว่าเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือการลงสมัครนายกอบจสงขลานะครับเพราะอย่างที่บอกคืออยากจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดให้ดีขึ้นทั้งในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนื่องจากมองว่าสงขลาสามารถที่จะพัฒนาให้กับเทียบเท่า ฮาวายได้เลยนะฮะแล้วก็บอกว่าปัญหาการทุจริตในระดับท้องถิ่นขนาดนี้ก็ต้องมองว่าในพื้นที่ท้องถิ่นหนักหน่วงมากก็ตนเองเนี่ยไม่อยากจะลงในเรื่องของการเมืองระดับชาติอยากจะไปดูแลในเรื่องของผู้นำท้องถิ่นโดยตรงจากการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็จะสามารถรับใช้ประชาชนได้อย่างแท้จริงพร้อมกับย้ำว่าหากมีคดีติดค้างอยู่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะต้องมีการเคลียร์ตัวเองในเรื่องคดีต่างๆให้จบก่อนนะฮะก่อนที่จะมีการมุ่งหน้าสู่เป้าหมายสำคัญในชีวิตนั่นก็คือการเป็นนายกอบจจังหวัดสงขลานะครับซึ่งบิ๊กโจ๊กมีการเปิดเผยด้วยคุณผู้ชมกรณีที่ถูกเบรกในช่วงที่เป็นรองผบตรนะฮะ ตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาเล่าว่า ตอนนั้นเนี่ยช่วงที่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการเมืองทั้งภายในและภายนอกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดยเฉพาะคดีเลี่ยงภาษีที่กรณีคุณชูวิทย์เนี่ยได้มีการร้องเรียนถึงนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับซึ่งได้มีการมอบหมายให้มีการสอบสวนสืบสวนตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้มีการทำการสอบสวนสืบสวนไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการพบหลักฐานการเลี่ยงภาษีบางส่วนแต่เมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยกลับมีคำสั่งจากผู้ใหญ่นะฮะให้มีการหยุดดำเนินการในทันทีนะครับทั้งจากผู้บังคับบัญชาเองแล้วก็มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งแล้วกันเขาบอกว่าเป็นสายปริศนาเป็นสายของผู้หญิงที่โทรมาร้องขอจากต่างประเทศด้วยเพื่อขอให้ มีการหยุดในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเรื่องการเลี่ยงภาษีของนายเศรษฐาทวีสินนะครับ ซึ่งก็ บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเขาก็ทำไปตามหน้าที่ของเขานั่นแหละเขาได้รับมอบหมายก็มีการทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพราะตัวเองเนี่ยเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วแต่ก็เชื่อว่าการทำงานของตัวเองเต็มที่ในครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่า จะเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันได้ผลดีนะฮะซึ่งก็ทำว่าแล้วก็ได้รับผลกระทบในเรื่องต่างๆนะครับจนนำมาสู่การ ออกจากราชการในครั้งนี้นะฮะซึ่งบิ๊กโจ๊กก็บอกว่า ตนเองเป็นตำรวจก็พร้อมที่จะทำอย่างเต็มที่ชาวบ้านเขารู้สึกได้ถึงวันนี้ ได้ออกมาอยู่จุดนี้ไม่เป็นไรก็พร้อมที่จะสู้คดีต่างๆให้มันจบแล้วก็หลังจากนี้ถ้าสู้คดีต่างๆจบเรียบร้อยแสดงความบริสุทธิ์เป็นที่เรียบร้อยก็พร้อมที่จะกลับไป ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดสงขลาต่อไปนะครับ